ถิ่มได้
กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเพื่อนสุขทุกคนครับมื้อนี้พบกับรุ่งนภา Channel พบกับรุ่งคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือน้องผัวคำราครับผม
น้องผัวหรือว่าผัวน้อง
ผัวของคำรา
เว้าผิดจ้า
ดี
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายจ้าพบกับข้าพเจ้าอีกแล้วจ้าอีราพาเพลินหรือว่าลำเดินลำเพลินข่อยกะสิเต้นจ้าหมอลำซิ่งกะยาวโหลดบัดนี้จ้าพบกับรายการจ้าสวนหัวสวนมวนจ้าสวนห้องจ้าอยากห้องก็ห้องบ่ห้องก็เรื่องของกูเนาะ <laughs> สิมาห้องเพลงให้ฟังจ้ารายการห้องเพลงจ้า cover ก็ว่ากันไปเนาะกับรายการเพลงที่ว่าสิห้อง cover เพลงที่ว่าเพลงหยัง
ใส่เจ้าว่า
ใส่เจ้าว่าสิไปสอนกุ้งน้ำกันคือไปสอนหัวปลา
เดี๋ยวเรา ผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube น้องคำหล้านะครับผม
จ้าบ่กดแชร์กะเข้าไปเบิ่งซื่อๆให้ยอดวิวมันขึ้นเนาะ <laughs> จ้าพี่น้องไปฟังกันเลยจ้าสิเพี้ยนคือผีเปรตห้องขอส่วนบุญกะฟังเอาเนาะจังใดกะสร้างเนาะอยากฟังกะฟังบ่ฟังกะฟังนั่นแหละ <laughs> เปิดเพลงยาวบัดนี้หมอลำซิ่งจัว เพลงมันได้อารมณ์วะ
เพิ่งสิฮู้สึกฮู้สากับความเจ็บเพิ่งสิมาพบมาเจอ กับผู้สาวที่เป็นตาฮักส่ำนี้ ฮักโดยบ่คิดเลยว่าเจ้าสิไปจากฮักโดยสิฮักนานบ่ไปไสฮอดมื้อตายสิคู่กันไปบ่แม่นติ
เจ้าก็ดีแสนดีกับอ้ายคำแพงแล้วจังใดมือนี้เจ้ามาเปลี่ยนแปลงใจเจ้าที่ปันให้อ้ายอยู่ไสหาบ่เจอ
ใส่เจ้าว่าสิฮักอ้ายผู้เดียวใส่เจ้าว่าสิฮักเดียวแค่อ้าย เจ้า
เอา
ว่าสิบ่ไปฮักไผ จนฮอดมื้อตายเฮาสิเป็นคู่กัน
ใส่เจ้าว่าสิอยู่เคียงข้างอ้ายดูแลยามป่วยไข้ เฮาบ่เคยทิ่มกัน แล้วใดเจ้ากลับไปเอาคนนั้นมันเจ็บแท้เด ฮู้บ่ อีคืออีคืออีไตอีไต
ลองบ่ม่วนเนาะพี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า
ใจหนอใจใส่ว่าบ่เปลี่ยนผันต้องมาเจ็บย้อนบ่จริงจังใส่สิหาสัญญาเอาไว้บ่แม่นตี
เจ้าก็ดีแสนดีกับอ้ายคำแพงเด้อจึงได้มื้อนี้เจ้ามาเปลี่ยนแปลงใจเจ้าที่ปั้นให้ไว้ อยู่ไสไอ้หาบ่เจอ
ใส่เจ้าว่าสิฮักน้องผู้เดียวใส่เจ้า ว่าสิฮักเดียวแค่น้อง ใส่เจ้าว่าสิบ่ไปฮักไผ จนฮอดมือตายเฮาสิเป็นคู่กัน
ใจเจ้าว่าสิอยู่เคียงข้างอ้ายดูแลยามป่วยไข้ เฮาบ่เคยทิ่มกันแล้วได้เจ้ากลับไปเอาคนนั้นมันเจ็บแท้เด ฮู้บ่
เฮ้เฮ้มา มา เสียงบดีกับฟังเอาเนาะหายกว่าเป็ดคอส่วนบุญหรือว่าควายเถิกออกลูกกับฟังเอา
ใจเจ้าว่าสิฮักอ้ายผู้เดียว
ดูแลยามป่วยไข้เฮาบ่เคยทิ่มกันแล้วได้เจ้ากลับไปเอาคนนั้นมันเจ็บแท้เด ฮู้บ่ จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ <laughs> อย่าฝากปีแบบผัวให้เว้าก่อนแม่ปะกะสิโมยสิไม้สิเมยเนี่ยเนาะ
ผู้ใดฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าบ่ม่วนแต่ก็พาอั่น มานั่งมา cover ตอนแรกว่าสิ cover คนเดียว นางอยากเข้ากล้องนำจ้ะพี่น้อง
คือหลายเอิดกูนะว่าแต่ถ้ามีเมียหรือคนเบิ่งหลายแต่จักสิจ้า
เอาก็อยากให้ cover นำกันเนาะ
แต่จะไหนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้าเสียงบ่ม่วนกับฟังเอาเสียงคือควายเถิกออกลูกกับฟังเอาจ้า
จ้าพี่น้องคลิปมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้จั่งใดผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เนาะจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมฝาก
ไปแล้ว จ้า
ติดตามช่อง YouTube ของน้องคำหล้าด้วยนะครับสวัสดีคร
ติดตามทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้ง
ับ
YouTube แล้วก็แฟนเพจเนาะแฟนเพจกะอีหลาฟ้าผ่ากินโคราชสาวพื้นจ้ะ YouTube ก็คือคำหล้าฟ้าผ่ากินจ้าจะได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้า
ครับสวัสดีครับ
อยากอย่าลืมซื้อของซอยนี่เด้อ <laughs> บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบายครับ
เออสบาย